สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 นะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของคนราศีมังกรกันนะคะ ราศีมังกรเป็นราศีธาตุดิน มีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ มีสัญลักษณ์เป็นรูปแพะทะเล เป็นราศีที่10ของลัคนาโลก ครองภพกัมมะ ทั้ง4อย่างนี้ล้อมรวมกันเป็นตัวตนของคนราศีมังกร ราศีมังกรเป็นราศีของนักปฏิบัติอย่างแท้จริง คนราศีมังกรมีชีวิตอยู่กับความเป็นจริง มีแรงผลักดันจากภายในที่ต้องการจะสร้างความมั่นคง และความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิต และจะต้องเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง หรือสถานะทางสังคม ทำให้คนราศีมังกรเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มีปณิธานแรงกล้า และทำงานหนักที่สุดในบรรดาทั้ง 12 ราศี เรียกว่าหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นงานกันเลยก็ว่าได้ เห็นทำงานหนักแทบไม่มีเวลาหายใจแบบนี้ แต่คนราศีมังกรเป็นคนทำงานแบบฉลาดนะคะ มีแบบแผน มีหลักการ มีวิธีการ มีระเบียบวินัย มีความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบ มีความตั้งใจสูงมาก ไม่ว่าจะหยิบจับทำงานอะไร ก็จะทุ่มเทชีวิตจิตใจลงไปด้วย เป็นคนที่ทำสิ่งที่ต้องทำ และตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เป็นคนที่ควบคุมบังคับตัวเองได้ดี คนราศีมังกรมีความรับผิดชอบสูง มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง มีความยึดมั่นเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่สามารถเสียสละความสุข ความสนุกสนาน ความสบายเฉพาะหน้า และอดทนต่อความยากลำบาก เพื่อความมั่นคง และผลตอบแทนที่ดีกว่าในวันหน้า มีความแน่วแน่ยืนหยัด มีความชัดเจนในความต้องการของตัวเอง เป็นคนที่มักจะตั้งเป้าหมายในระยะยาว มีความทรหดอดทนในการที่จะทำให้สำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้ และจะไม่ยอมให้ใครหรืออะไรก็ตามมาขวางหน้าขวางหนทางไปสู่เป้าหมาย และความสำเร็จในระยะยาวของตัวเอง คนราศีมังกรเป็นนักบริหารที่ดี สามารถสร้างสมดุลระหว่างอำนาจและตำแหน่งได้ มีความเคารพต่อหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างที่สุด สามารถเจริญก้าวหน้าได้ในแทบจะทุกสาขาอาชีพ เพราะถือคติว่า ต้องรักในสิ่งที่ทำ แต่ก็มีข้อแม้นะคะ ว่าสิ่งนั้นจะต้องตอบโจทย์ ต้องสามารถตอบสนองความต้องการ ความมั่นคงทางการเงิน และความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานได้ ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ก็ทำให้คนราศีมังกรเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดและรอบคอบมาก ไม่ถึงกับเสพติดความสมบูรณ์แบบ แต่ก็ใกล้เคียง คนราศีมังกรจึงมักจะวางแผนก่อนล่วงหน้าเสมอ ทั้งแผนระยะสั้น และแผนระยะยาว เพื่อให้ทุกอย่างออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำ ตรงกับความต้องการ จนบางครั้งก็ถูกมองว่าทำอะไรเชื่องช้าไปบ้าง แต่ถึงจะออกตัวช้า แต่ก็ช้าแบบกระต่ายกับเต่านะคะ เป็นพวกม้าตีนปลาย ออกตัวทีหลังแต่เข้าเส้นชัยก่อน คนราศีมังกรปกติจะเป็นคนสุขุม สงบเสงี่ยม รักสันโดษ ถ่อมตน ไม่ชอบทำตัวเด่น ไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นโดยไม่จำเป็น แต่เป็นคนชัดเจนมาก รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าต้องทำอะไร ต้องพูดยังไงถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน พูดตรง ไม่อ้อมค้อม แต่เป็นคนพูดเป็น อยู่เป็น เอาตัวรอดเก่ง แก้ไขสถานการณ์เก่งทีเดียวละค่ะ คนราศีมังกรไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ล้ำเส้นใครก่อน แต่ก็ไม่ยอมเสียเปรียบใครเหมือนกัน ถือคติตาต่อตาฟันต่อฟัน ใครดีมาก็ดีตอบ ใครร้ายมาก็ร้ายตอบ เห็นปกติใจดีมีเหตุผล แต่บทจะโหดก็ไม่ไว้หน้าใครเหมือนกัน คนราศีมังกรออกจะเป็นพวกวัตถุนิยมอยู่บ้าง จะต้องมีทรัพย์สินเป็นชิ้นเป็นอันที่จับต้องได้อยู่ในครอบครอง พวกเขาถึงจะสบายใจ และส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ อย่างบ้าน รถ ที่ดิน เป็นทรัพย์สินที่แสดงออกถึงฐานะ ตัวตน และเสถียรภาพทางสังคม คนราศีมังกรปกติจะเป็นคนสมถะ เป็นคนประหยัดอดออมเป็นที่สุด เก็บสะสมเงินทองก็เพื่อซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในทีเดียวเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ใช่ว่าคนราศีมังกรจะเค็มเขียมแบบไม่ลืมหูลืมตา คนราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตดีทีเดียวล่ะค่ะ คนราศีมังกรเป็นคนที่มีความระแวดระวังตัวสูง ไม่เชื่อใจและไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แต่เป็นคนให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ และรักครอบครัวมาก ยอมทนลำบากได้เพื่อครอบครัว คนราศีมังกรจะเจริญสูงส่งได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ฝึกฝนทักษะความชำนาญ ยึดมั่นต่อหน้าที่ และอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคนราศีมังกร โหราจารย์ท่านว่าเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ คนราศีมังกรจึงต้องให้ความระมัดระวัง ไม่พาตัวเองไปสู่ด้านมืด ชีวิตและพฤติกรรมของคนราศีมังกร ถูกควบคุมด้วยความอยากได้ใคร่ดีและความทะเยอทะยาน อาจจะทำให้กลายเป็นคนที่ยึดมั่นในหน้าที่ และเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ คนราศีมังกรที่ตกสู่ด้านมืด มักจะเป็นคนเก็บกด มองโลกในแง่ร้าย คิดมาก ขี้ระแวง ช่างวิตกกังวล มักจะเก็บเรื่องราวและเหตุการณ์เก่าๆไว้ในใจ ไม่ลืมเลือน กอดเก็บความทุกข์และความโกรธไว้กับตัว ไม่ปล่อยวาง และยากที่จะให้อภัย คนราศีมังกรยังเป็นคนดื้อลึก แบบฝังราก มั่นใจในความคิดและความเชื่อของตนเอง คนราศีมังกรที่ตกลงสู่ด้านมืด อาจจะกลายเป็นคนที่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ บ้าอำนาจ บ้างาน บ้าวัตถุ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็อาจจะถึงขั้นทำทุกอย่างได้โดยไม่เลือกวิธีการ คนราศีมังกรควรจะรู้จักผ่อนคลาย และปล่อยวางบ้าง ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ คลิปนี้เราพูดกันถึงลักษณะนิสัยตามราศีล้วนๆเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นไปอีก ก็ต้องดูกันละค่ะ ว่ามีดาวอะไรกุมลัคนาอยู่ หรือว่าตนุลักษณ์ไปสถิตอยู่ที่ภพไหน แล้วเอาความหมายทั้งหมดมารวมกัน ถึงจะได้บุคลิกลักษณะนิสัยที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละคนขึ้นมานะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุข ปลอดโรคปลอดภัย ทำมาหากินกันคล่องๆทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ